เฮ้ยตอนตอนแรกคุณนึกว่าตอนเพลงมองหน้ากันไม่ติดไอ้แชมป์มันมาแล้ว
ไม่เคยครับพี่
มึงไม่เคยไปรายการนี้เลยเหรอ
หรือว่าไปแคมปิ้งแคม
ไม่เคย ไปแคมปิ้งอย่างเดียว
แต่แคมป์มาเคยมาแต่รายการนี้มึงไม่เคยมาเลยเห
อ่า
ไม่เคยพี่
รอ เอาเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยกูจำผิดนะเนี่ย
โอ้โห ไม่มีใครเชิญไม่มีใครเชิญหรือว่าเยอะหยิ่งไม่มาเอง
เออนี่เป็นอันแรก
คนสงสัยเรื่องชื่อกันเยอะจริงๆ
ครับพี่
ครับ
มันคือเป็นตัวในวรรณคดีหรือว่าจริงๆเราอยู่ซอยMAIYARAPอะ
วรรณคดีครับพี่วรรณคดี
วรรณคดีนะ
อ่าอ่าอ่าไม่ใช่นะ
วรรณคดีครับพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ซอยไปทะลุเลียบด่วนทะลุไอ้เกษตรนวมินทร์ไม่ใช่นะ
โอ้ไม่ใช่คน
โอ้โห
ไม่ใช่นะ
ร้านนวดลืม
เออ
แถวนั้นบอกเลยว่าคนไปบ่อยไม่ใช่พวกเรานะ ไออุ่น
แล้วทำไมพี่รู้อ่ะ
ไอ้กุ้งไปอะไร ทำไมถึงชื่อMAIYARAPอ่ะบอกพี่น้องตรงนี้หน่อยเผื่อคนไม่ดูแคมปิ้ง
โห
เออ
คือก่อนหน้านี้มันก็มีหลายชื่อครับพี่
อืม
มันแบบฟุ้งซ่านไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มันแบบว่าอยากได้ชื่อที่มัน
อ่าฮะ
catchy catchy จำง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าชื่อไทยๆใช่ไหมชอบชื่อไทยแต่ว่าที่บ้านครอบครัวก็เป็น
ชื่อไทยๆใช่ ลิเกครับพี่
อ่าเป็นลิเกด้วย
ใช่
อ่าพ่อพ่อน้องเป็นลิเก
อ๋อ ฮะ
ใช่ครับพี่ชื่อคณะรุ่งพระลอครับพี่สมัยก่อนสมัยก่อน
ลุงพระรอ
รุ่งพระลอใช่
อ๋อ
เอาเอาพี่อาร์ตไปเล่นหน่อยสิ
อืม
เล่นลิเกครับพี่
อันนี้เขาเขาอยากเขาอยากหล่อเหมือนสอนราม
ใช่
สอนรามน้ำเพชร
น้ำเพชรน้ำเพชร
ใช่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 
ยาก
เราเด็กๆได้เล่นกับคุณพ่อไหมฮะ
เคยเล่นครับพี่
เหรอเล่นเป็นตัวไหน
ใช่ เล่นเป็นตัวโจ๊ก
อ่าอ่าอ่า
นี่
ฮะฮะเหี้ยเลย ฮะแหมเคยเล่นตัวจบไหม
ฮะ อ่าอ่าอ่า เห็นเงียบไปเลยฮะ แสดงว่า skill การร้องเพลงนี่ก็มาจาก
ลิเก
ลิเกด้วยป่ะ
ใช่
มันมีเกริ่นเกริ่นนำไหมเกริ่นนำมาแล้วลิเกเขาเล่นกัน
ว่า เอื้อนอาเอื้อนแนะนำตัวตะตุ้งปึกตุ้งปุ่งตะปึกตุ้งตุ้งตุ้งตะตุ้งตุ้งตุ้งตะตุ้ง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 
อ่าอ่า
อ้าวคิดไม่ออกคิดไม่ออกเลยนี้
ได้ มึงมึงเป็นตัวโจ๊กนะมึงพระเอกเดี๋ยวกู
ได้
ครับ
เป็นตัวร้ายอ่ะมามามึงเริ่มก่อนเลย
ร้องก่อนใช่ไหมครับพี่
อ่าอ่าร้องก่อนร้องก่อน
นั่งอยู่ กับพี่โอ๊ต
โอ้โหเฮีย
จะออกไปโชว์ ก็กลัว จบ
มึงเพิ่งเข้ารายการนะมึงชวนกูออกไปเติมแล้วเหรอ ไอ้เฮียเพิ่งจะนั่งสารอบสารอบ
สระอบ
นั่ง ประคบประคบ
ต่อต่อต่ออีกอีกประโยคนึง
แถวก้นกบ เออเออ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงลงเอยแล้วกูจะไปไหน ไอ้เหี้ยก็มึงแล้วมึงแล้วมึงลงเอยเอยมึงจบเอยแล้วเอาแล้วตัวร้ายมาไงอ่ะ
โอเคนั่งประคบ
เออ
หัวเข่า
โอ้โห
แต่ตัวเรามีชื่อว่าปราโมท
ตึกตึก
ทำตัว นิสัยไม่ดีชอบเช็ดโดด ไอ้เหี้ยไม่ดีว่ะ
ที่ร้องมาไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ท่านผู้ชม
เตรงเตรงเตรงต่อย
เตรงเตรงเต รง
ไฟไหม้แดงโลกไม่เชื่อเรามองดูสิขอบคุณครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ไอ้เหี้ยโอ้ลงไม่เผื่อเพื่อนเลยแม่งจบเอยใส่กูเลยสัตว์เมื่อกี้จังหวะที่เราเอื้อนกันกูชอบคอมเมนต์หนึ่งมากเลย
ว่า
พี่ครับกลับไปทำงานถนัดนะพี่ครับกลับไปทำงานถนัดนะ
ขอโทษนะ
น้องมันดังมาจริงๆแล้วดังมาจาก Rap is Now
ใช่ครับพี่ใช่
ใช่ไหมตอนนั้นซีซั่นอะไร
ซีซั่นสองครับ
ซีซั่นสอง
ใช่ซีซั่นสอง
จำได้ไหมว่าเจอกับใครบ้างตอนนั้น
โอ้จำได้ครับพี่พอเปิดมาเจอกับตัวโหดกันเลย
อ่า
รูปนี้นี่คือเจอกับทวิน
อันนี้มึงเหรอ
ใช่ผม
ไอ้เหี้ยตอนนั้นเสพปะ
ใช่
<laughs> คาครับพี่
ตอนนั้นไอสัตว์โคตรเดฟกี่ปีแล้วนี่กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
โอ้ตอนนั้นสิบเจ็ดครับพี่
แล้วตอนเนี้ย
ยี่สิบเจ็ด
โอ้สิบปี
สิบปีแล้ว
ใช่
โหเหี้ย
แล้วไปเริ่มรู้ว่าเราร้อง
โหดูดิดูแก้มดิโหไม่ไม่ทันถามเลยไม่ตอบแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มึงหรือว่าพี่เอ็ดดี้เนี่ย
แล้วไปเริ่มรู้ว่าเราเริ่มร้องแรปอะไรเมื่อไหร่อ่ะเพราะจากลิเกแล้วแรปเลยเหรอ
คือช่วงเดียวกันเลยครับพี่ช่วงเดียวกันเลย
อ๋อ
เออ
คือเหมือนแบบแชมป์แชมป์แบบชอบดูหนังพวก Step Up อะไรเงี้ยตอนตอนฝึก
อ่าอ่า
เออ
ลิเกอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ามีความสนใจด้านนี้
อ่า
อ่าแต่วิธีของมึงก็คือต้องอารัมภบทก่อน
ใช่
นี่เขาบอกว่านี่เวลาจะด่าแล้วต้องอารัมภบทก่อนไอ้อาร์ตไอ้สัตว์แม่งกูว่าเฮ้ยมึงไอ้แม่งอย่างงี้มันก็อาจจะไม่ถูกต้องว่ะไอ้สัตว์
ไม่อันนั้นพูดไง มึงแรปด้วยสิอันนั้นมึงพูดไง
ก็กูอารัมภบทก่อนไง
เขาเรียกว่ามันมีอารมณ์บทสองอย่างครับพี่ถ้าแบบพี่โอ๊ตคือแบบด่าแบบมีชั้นเชิงหน่อยจะไม่พูดไปตรงๆแต่ผมเนี่ยชอบพูดตรงเลยนะให้แม่งกินเวลาไปนิดนึงชื่อกูจำง่ายแค่สามพยางค์แล้วก็ให้คนดู
อ่า อ่า
อ๋
อีก
อ๋
ชื่อ
อหายก่อนหายก่อน
คือบีด
อ
คือบีดแม่งมีหนึ่งนาที
อ่าเขาเรียกด่าโชว์คำครับ
อ่าแต่
อ่า
นี่
อ่ะถ้าอย่างเห็นหน้าผมเนี่ยจะจะด่าเนี่ยด่าอะไรบ้างอะ
ต้องแรปดิสอ่ะแรปดิส
แรปอะแรปอะ
โอเคตอนนี้กี่โมงครับ
ตอนนี้หนึ่งทุ่มสิบห้าครับ
โอเคตอนนี้หนึ่งทุ่มสิบห้าไม่ใช่ตีสามจะสี่ใครก็รู้ดีพี่อาร์ชอบตี
เออ กระบี่
อ่าให้คนให้คนไปเติมกันเองนี่ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์สงสัยเทปนี้คงวังเวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
กระบี่ อ่าเชี่ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหน
น้อยใจว่ะ ไอ้เหี้ยฟังแล้วน้อยใจว่ะ
เฮ้ยเฮีย
น้อยน้อยใจเลย
ไอ้เฮียแม่งไม่ขยับโต๊ะเลยสัตว์เชี่ย
ไอ้เหี้ย
กลับ
เรียนกลับเรียนกลับวะพี่
เด็ดกลับ
เย่เย่
ไม่ต้องเย่ไม่ต้องเย่เข้าเลยเข้าเนื้อหาเลย
ว่าไงไอ้แชมป์
เออ
นั่นตังหูหรือรูตูดตังหูหรือรูตูดฮะนั่นนั่น
พี่ผมพูดจริงนะ
คือนอกนอกจากไม่สัมผัสแล้วอ่ะ เฮียด้วย
คือคือถ้าแบบพี่อาร์ตเนี่ยอันนี้คือตัวรับมือยาก
เออ
ในวงการการ battle
อันนั้นก็ตัวดิ้นตัวดิ้น
จริงเหรอ
คือถ้าสมมติว่าพวกผมมันจะเป็นสายจริงจังใช่ไหมแต่มันจะมีเวทีนอกที่เป็นเวทีแบบว่าฟรีสไตล์และ battle ของจริงเลย
อ่า อ่า อ่าฮะ
คือมึงไม่มีทางรู้แน่ว่ามึงจะเจอใครอะแม่ง
อ่า
อ๋อ
จับฉลากกันหน้างานใครแพ้ใครชนะวัดจากเสียงโหวต
เออ
และชอบมีตัวแบบนี้ขึ้นมา
อ๋อ
อ่าตัว
โอ้โหแม่งตบตัวจริงจังร่วงหมด
คือเขาเรียกตัวดิ้นตัวดิ้น
ตัวนี้เอาเลยโห
ตัวดิ้นตัวดิ้นอ่า
กูจะมา
ตัวโดดเด่นเลย
ตีกอล์ฟลงหลุมหลุมหันไปแล้วเจอแคดดี้ตีกันแล้วหมุนหมุนนี่ไง
เฮ้ยโห
เนี่ยไอ้อาร์ตนี่ก็ไอ้เหี้ยดีกว่ามึงเยอะเลย
เฮ้ยมึงบล็อกไอ้นี่ดิเฮ้ยมึงบล็อกไอ้นี่ดิ ไอ้นี่แม่งบังลายกันว่ะบล็อกแม่งเลย
เออแต่ว่านี่เขาเจ้าพ่อเพลงเจ้าพ่อแบบคน นะ
โอ้โห
ลองจากพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่นี่คือแชมป์MAIYARAPกูบอกเลยแต่เขาบอกก่อนจะ feat เยอะขนาดนี้จริงเมื่อก่อนนี่คือเป็น introvert
โอ้โหหนัก
ไม่รับมือไม่รับโทรศัพท์ใครเลยทำไมอ่ะ
ไม่คุยอะทำไมอะ
ผมแบบติสติส hip hop star syndrome
เป็น อ่า artist
artist
อ่าแต่พอบนจุวันนี้พอบ้านติสแบงก์ก็เลยต้องใช่ไหม
โอ้โหใช่ครับ
ต้องตื่นมาทำงานทุกวัน
มันติสนี้ติสสินครับ
พี่อาร์ตครับแล้วอย่างพี่อาร์ตติสมอนี่เป็นไงฮะ
ครับ ติสมอ
ติดมอ สวัสดีพี่น้องชาวติส เอาจริงไม่ได้ชอบที่เขารีวิวนะกูชอบสำเนียงเขา
ใช่น่ารักดี
เออ เนี่ยเออเออ
ราคาก็แค่สองใบเท้าสองใบเท้า
ใช่ เห็นขนาดนี้ก็คือรูปเขาก็ตรงปกอยู่นะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นได้แค่ดูแล้วพวกกูไปร้านแบบนั้นไม่ได้เฮีย
ใช่แต่อยากไปนะไม่ให้ไม่อยากแต่ก็ไปไม่ได้ เออ แต่เพลงที่แต่งมานี่ก็หลายเพลงที่โด่งดังนะครับ
เออ
ครับพี่
มีอะไรนะแฟนใหม่น่าคุ้น
โอ้โหกลับมาดังอีกรอบนึง
ครับ
โอ้โห
นะฮะหมาดๆนี้เลยไอ้แชมป์บ่นเลยไอ้สัตว์แกล้งกำลังจะโปรโมทอัลบั้มใหม่สัตว์เพลงเก่ากลับมาดังแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ย move on แล้วไอ้เหี้ยเราไปเพลงใหม่กันดิ
เออ
เออ
เป็นไงพูดถึงเพลงนี้หน่อย
แฟนใหม่ชนะคุณเหรอ
ใช่
เหมือนจะไปทัวร์ที่ไหนสักที่หนึ่งครับพี่นครปฐมหรือสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีน้องขับรถให้อะไรเงี้ยเราไปเลื่อน
อืม อ่า อ่า
feed เจอ status จากเพื่อนใน Facebook
อ่า อือฮึ
ว่าแบบเฮ้ยแฟนใหม่น่าคุ้นเนาะอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบเฮ้ยคำแม่งเฉียบว่ะ
อืม อ่าคำมันดีอ่า
คำมันเฉียบว่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบหา beat ดูแล้วก็แบบ
อ่า
ลองร้องไปก็รอบเดียวไปเลย
อ่า
มาเลย
มาเลยเสร็จเลยในรถเสร็จเลยในรถ
อืม
ใช่
เพลงเพลงอ่ะ
เพลงเขาพี่ ตีดว้าว ครับผมพี่แชมป์จะหล่อจะเท่มาไหนไม่ว่าครับโหที่นี่เสียคนหมดนะฮะ
<laughs> มีเพลงที่เคยปล่อยไว้แล้วแต่เก็บกลับมาแล้วมาปล่อยจริงๆในอัลบั้มนี้บ้างไหมฮะ
มีครับพี่เพลงนี้ชื่อเพลงห้ามปล่อย
อ่า ฮะ
แบบห้ามปล่อย
สรุปปล่อยยัง
อ๋อ
ปล่อยแล้ว
อ่าแล้วชื่อเพลงว่า
เอาเหรอ
ห้ามปล่อย
แล้วแล้วสรุปปล่อยยัง
อ่า
ปล่อยแล้วครับพี่
อ่า
ชื่อเพลงอะไรนะ
ห้ามปล่อย
แล้วสรุปได้ปล่อยปะ
ปล่อย
อ่า
ครับครับจบ
เอาเข้าอัลบั้มหน่อยต
อ่ะ
ได้
ั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยมีอัลบั้มเลยถูกปะ
ใช่มีแต่ อีพีอัลบั้ม
นี่เป็น นี่เป็นอัลบั้มแรกโอ้โหเชี่ยอ่ะชื่ออัลบั้มว่า
ใช่ครับพี่ True Blue ครับพี่
True Blue MAIYARAP First Album ที่ไอ
ใช่
True Blue นี่มาจากไหน
มันมาจากการค่อนข้างที่จะแถนิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องทำอัลบั้มเนาะพอออกมาอยู่เองอะไรเงี้ยหมดสัญญาค่ายเก่าอะไรเงี้ยออกมาอยู่เองแล้วก็เริ่มทำเองเราไม่รู้นี่ว่ามันจะต้องควรจะคิดคอนเซปต์มาก่อนของอัลบั้มว่าเราจะรวมมันแบบนี้
เออ เออ
ผมดันไปทำเพลงมาแล้วมาประกอบกันเป็นอัลบั้ม
ออกไปทำเพลงก่อนเออ
ใช่
อืม
แล้วทีนี้ก็นั่งฟังกันว่าเฮ้ยแต่ละเพลงมันเป็นยังไง
เออ
อะไรเงี้ยก็ได้ออกมาว่าเฮ้ยมันมีความแบบน้ำเงินน้ำเงินนะมันดูแบบมันดูเป็น
อืม
blue อ่ะมันดูเป็นความสเปะสปะของของมึงดีนะแชมป์อะไรเงี้ยที่แบบคำว่า
เออ
blue มันแปลได้หลายความหมายครับพี่
อืม
เออ
มันแปลได้แบบทั้งสีทั้งการฟกช้ำเป็นท้องฟ้าเป็นทะเลอะไรเงี้ยใช
อ่า หรือว่าอารมณ์อารมณ์หม่นๆอารมณ์แบบบลู
่ ใช่
อ่า
เลยได้แบบ True Blue แล้วกัน
อ่า รวมๆกันมาในที่เดียว
ใช
อ่
อะไรอย่างนี้
่
า
นี่ทั้งหมดสิบเอ็ดเพลง
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
จริง
track สิบเพลงครับพี่
จริงไหมที่ตอนแรกจะไปขอลูกค้าเป็น True Move แล้วก็ยังไงคุยไม่ลงตัวเป็นเป็น True Blue นี่ใช่ไหม
ทูบู
ใช่ไหม
ไม่จริงครับพี่
ไม่จริงนะไม่จริงนะไม่จริงไม่จริงโอเคโอเคโอเคนี่พี่ถามไม่เฉยพี่ถามไม่เฉยถ้าสมมุติว่าอยากจะแนะนำสักสักสักสอง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงครับพี่ไม่จริงครับพี่
track ให้ไปฟังกันคือ
อืม
แนะนำ
HIGHLIGHT เลย
HIGHLIGHT เลย
อ่า
คือชื่อเพลงว่าห้ามปล่อยครับพี่กับ
ห้ามปล่อย
หันมาไม่เจอฟีดบางทิพย์
อ๋อ โอเค เอ่อไอเพลงนี้ห้ามปล่อยนี่คือห้ามปล่อยใน
อ่ะ ในสตรีมมิ่งหรือเปล่าครับ
เอ่อในแพลตฟอร์มไหนหรือเปล่าฮะ
ครับโอ้โห
ไม่คือมันเว้นวรรคผิด
อ่าอ่า
ห้ามปล่อยใน แพลตฟอร์มไหนหรือเปล่าพี่
ครับครับ
โดนเส้นวะโดนเส้นวะ
ห้ามปล่อยใน
ครับผมสตรีมมิ่ง
เอออ่ะข่าววันนี้เป็นข่าวการเมืองนะครับจับตาสถานการณ์การเมืองเดือดครับยุบสภาหรือว่าเลือกนายกนะหลังศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยให้แพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกเมื่อวันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้า สิงหาคมขณะนี้ฮะภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกนะฮะปฏิบัติหน้าที่รักษาการและรัฐสภากำลังอยู่ในภาวะสุญญากาศทางการเมือง
ครับ ครับผม
โดยรัฐสภานะครับต้องเดินกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ล่าสุดครับวันนี้ฮะพรรคเพื่อไทยนะฮะเสนอนายชัยเกษมนิติสิริ
ครับ
นะฮะเป็นแคนดิเดตรายชื่อเดียวเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่
แต่พรรคประชาชนครับเรียกร้องให้มีการยุบสภาและเดินหน้าจัดการเลือกตั้งใหม่ทันทีโดยพรรคประชาชนนะครับมีไพ่เหนือสุดในการชี้ขาดทั้งการโหวตนายก
ครับ เออ
และอนาคตทางการเมือง
ครับ
ล่าสุดพรรคภูมิใจไทยนะครับเสนอรายชื่อแคนดิเดตเพียงรายชื่อเดียวก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุล
โอ้โห
นะฮะแล้วกำลังรวบ แล้วก็กำลังรวบรวมเสียงจากหลายๆพรรคนะฮะเพื่อสร้างขั้วใหม่กับพันธมิตรเพื่อชิงอำนาจหัวเมืองการเมืองกำลังตรึงเครียดท่าทีจะแต่ละฝ่ายจะสามารถพลิกเกมได้ทุกเมื่อนะครับ
ครับ ครับ นี่ครับผมโอ้โหแล้วกูชอบรูปคุณอนุทินมากนะครับข้างๆคุณอนุทินทุกคนนะครับผมโอ้โหมีแต่ข่าวการเมืองที่ยอดเยี่ยมทุกคน ชอบสุดๆนะครับผมกูว่านะเว้ยเขาอ่ะเป็นห่วงเราเขาไม่อยากให้เราเลือกตั้งบ่อยๆไงเลือกครั้งเดียวแต่เราเปลี่ยนนายกสามคนอย่าแคบสิอย่าแคบสิ
ครับ
กูเห็นอยู่นะเอ้ยอย่าไปนั่งรวมกันที่เออนั่งเหมือนเดิมดิ
เออ
Bye, have a great time.
เอออย่าไปทำอย่างนั้นดิ เออ
มี
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
คุณนิ้งใช่ไหม
ค่ะชื่อนิ้งค่ะ
ครับผม
อ่า
อันนี้ม่านกันแดดหรือม่านประเพณีครับเนี่ยใหญ่มากเลย อันนี้มันไม่ใช่ม่านอะม่าน
นี่อยู่ที่บ้านเหรอคะน้องนิ้ง
ไม่ค่ะอยู่หอค่ะ
อ๋อ
อ่า หนูอายุเท่าไหร่นะ
อายุเท่าไหร่กันยังไม่ได้ถามครับ
อายุเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกตอนนี้ทำงานยังครับ
ทำแล้วค่ะ
ทำงานที่ไหนคะ
เอ่อศูนย์บริการไทยพัฒน์ค่ะ
ศูนย์บริการไทยพัฒน์
ไทยร้อนนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ไทยพลัสเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
เออมันเกี่ยวอะไรยังไงฮะ
อ่าคล้ายๆบีควิกค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเป็นเป็นแบบเป็นเหมือนศูนย์บริการรถเกี่ยวกับรถยนต์เหรอฮะ
รถยนต์เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ใช่ค่ะศูนย์บริการรถยนต์ค่ะ
อ๋อแล้วหนูทำหน้าที่อะไรอ่ะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ไม่ใช่สัส ยกรถเหรอลูก
โอ้โห
อ่าหนูเป็นพนักงานขายค่ะแล้วก็คลังอะไหล่ด้วย
อ๋อ
อ๋อเป็นเซลล์เป็นเซลล์
ใช่
อ่า
ติดตามพี่แชมป์มานานหรือยังสิคะ
อ่ะ
จะสี่ปีแล้วค่ะ
อุ้ย
สี่ปี
หนูพี่กูแค่ถามนะว่าติดตามพี่แชมป์มานานหรือยังนะอาอาการน้องเปลี่ยนเลยอ่ะ
ใช่
คุยกับพวกกูนะตาแข็งมากเลยกูถามชอบพี่แชมป์มานานหรือยังคะ
เอ้ยไม่หรอก
ก็สี่ปี
จะสี่ปีแล้วค่ะ
เอ้ ยอ่ะ
จะสี่ปีแล้ว
เพลงแรกเลยที่ฟังแล้วหนูแบบโดนตกเลยชอบเลย
เพลงปากดีค่ะ
อ่ะ
อืม
ไม่ได้ด่าพี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ชื่อเพลงชื่อเพลง
อ๋อชื่อเพลงนะชื่อเพลงชื่อเพลงนึกว่าแซวน้องเยอะไง
อุ้ยปากดีนี่ก็นานแล้วเนาะ
เออเออ
ใช่ครับพี่
เออ
ปากดีนี่นี่นี่
ได้ละ
นานแล้วแปดปี
อยู่ อยู่ใน อี พี ไหนอันอัน
เป็นซิงเกิลครับพี่
อ๋อเป็นซิงเกิลอ่า
ซิงเกิล
แล้วก็โดนตกเลยคือคือเดี๋ยวก่อนนะฟังเพลงแล้วชอบหรือว่าดู เอ็ม วี แล้วเห็นหน้าเห็นตาเขาแล้วชอบ
เออชอบสไตล์
ฟังเพลง
ไม่มี
อ่าชอบชอบเพลงก่อนแล้วพอมาเห็นหน้าเป็นไงหล่อไหม
ชอบเพลง
เฮ้ย
ฝืนฝืน
หนูอย่าไปขำเยอะสิชมก็ชมออกมาสิว่าเออว่าหล่อ
ชอบเพลงก่อนพอเห็นหน้าเลิกตามไปสามปีเลิกตามไปสามปีครับ ตอนนี้กลับมาตาม
แล้วก็กลับมาตามอีกทีตอนปีที่สี่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเห็นบอกว่ามีอะไรจะคุยกับพี่แชมป์นะเรื่องร่วมงานอะไรใช่ไหมคะกับใครใช่ไหม
พี่แชมป์แบบอยากร่วมงานกับศิลปินคนไหนมากที่สุดค่ะ
อันนี้คือได้ทั่วโลกเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า อยากร่วมงานกับใคร
อ่า
โหเยอะอะครับพี่
อยากอยากอยาก feat ใครหรืออยากให้ใครมา feat ขอสักคน
เยอะมากอะตอนนี้แบบ
อ่า
เอาเอาไม่อยากก็ได้ถ้าเกิดง่ายคิดง่ายๆไม่อยาก
ถ้าไม่อยากก็มึงกูตอบให้ ตอบให้เลย
หลายคนหลายคนครับผมในประเทศก็แบบตอนนี้แบบ
เออ
น้องปันอย่างเงี้ย
อืม
อาปัน
ใช่รู้จักกันมานานแล้วยังไม่เคยร่วมงานกันเลยสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า
ปันสุข
อืม
อ๋อคุณปัญญาเหรอ
น่าปัญญาด้วย
อ๋อแชมป์แชมป์มีเพลงยังยังไม่มีเอาไป
ไม่ใช่ครับ เอาไป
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 ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะมีอีกมีอีก
อ่ามีมีอ่ามีมีปันมีปันมีใครอีก
อ่ามีครับพี่ มีต่างประเทศก็จะเป็น feel แบบ
แรปเปอร์หน่อยไหม
ตอนนี้แบบอ่าแรปเปอร์หน่อย
อ่า
ผมผมชอบแบบ feel ญี่ปุ่นตอนนี้ผมชอบคนชื่อ Lex
อ่า
L E X
เล็กซ์
L E X Alex
ใช่ใช่เคยฟังเพลงเขาแล้วบังเอิญไปเจอที่ญี่ปุ่น
หมายถึงว่าเจอเจอตัวเขาเลย
เจอตัวใช่แบบยืนซื้อของข้างกัน
อ่า
เราได้คุยกันไหมแบบทักทายว่าเฮ้ยเราติดตามผลงานคุณนะอะไรเงี้ย
ไม่ได้คุยครับพี่
โอ้โห
แบบโค้ชเขาดูแบบดูเท่จัด
ก็เลยไม่
อ่า
ไม่กล้าคุยใช่แต่ได้ถ่ายรูป
กล้าคุย
<coughs> รูป
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอืม
ใช่มีโอกาสนะพี่ใช่
นะ
แล้วแล้วน้องนิ้งล่ะถ้ามีโอกาสแบบเป็นศิลปินอยาก feat ใครฮะ
พี่แชมป์ค่ะ
เอ้ย
โอ้โห
อยากฟีดพี่แชมป์
ได้ครับ
ครับครับผม
อ่า
ครับผมคนเล่นเขารู้กัน
แสดงว่าเราสายแรปเปอร์เหรอนิ้งเราชอบแรปแรปนี่เหรอ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะชอบแรปเปอร์มาก
อ่าแล้วมีคนอื่นนอกจากพี่แชมป์ไหมที่ที่แบบชอบเลยฟังบ่อย
อ่า
ใช่ครับ
ใครนะ
พี่อิวค่ะ
พี่เอว
ๆพี่อิวพี่อิวโอเค
โอเค
เอ่อมีเฉียวมาอาร์ตมารุตโอปราโมทบ้างไหมไม่มีเลยเนาะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยพวกกู พวกกูไม่ได้เลย
เออเออ
พวกกูไม่ได้เลยตอนนี้คือจิตใจเขาอยู่ที่แชมป์แล้ว
เอออ่ะ
เอองั้นเราเปิดวาร์ปน้องหน่อยไหม
ขอดูวาร์ปของนิ้งหน่อย
ขอดูวาร์ปหน่อยนี่อยากเห็นตอนน้องเขาเปลี่ยนยาง โอ้เอาละ
นิ้ง พี แอล ดับเบิลยู
ว้าวโอ้ยดอกไม้ที่ใครให้ฮะ
อุ๊ยเออลืมถาม
ไม่น่าใช่พี่แชมป์แน่ๆ
หนูตอบมาหน่อยได้ไหมลูก
ค่ะ
เออแล้วหนูมาติดตามพี่แชมป์งี้แฟนว่าไหมลูก
เออเออเออใช่ใช่
ไม่มีแฟนค่ะ
เอ้ย
อ่ะก่อนจะแยกย้ายนิ้งมาเลยคุยพี่แชมป์หน่อยหน่อยไหมคะ
อ่ามามาสุดท้าย เอางี้นะนิ้งนะเอางี้เดี๋ยวพี่ส่งเบอร์ส่วนตัวแชมป์ไปให้เนาะ แล้วก็ไปคุยกันเลยนะ
เออเราก็คุยใน
เหมือนตอนเนี้ยไม่ต้องมีพวกกูก็ได้อะ
ใช่คุยในชื่นชอบผลงานเป็นห่วงสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
เออ เออเออเอออวยพงอวยพรเออ
เออเราไม่ได้จีบกันลูก เออเราไม่ได้แอลกันนะ
หนูติดตามผลงานพี่แชมป์นะคะรอ
ขอบคุณ
เออ
ติดตามผลงานใหม่ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
ฟังแล้วก็ชื่นใจ
โอ้ยโล่งใจ
ใช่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 อ่ะโอเคขอบคุณนะคะน้องนิ้ง
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยหรือว่าเน็ตออฟฟิศเรามันไม่แรงพอวะ
เออ
สวัสดีค่ะ
มันไม่ถึงเชียงใหม่ปะวะ ขอบคุณนะครับหรือว่าเน็ตออฟฟิศเรามีปัญหาวะเน็ตเราไม่ไม่ถึงเชียงใหม่ปะวะ
หรือว่า มัน น้องเขาอยู่ไกลป่ะมันเลยตัดเสียงป่ะ
ไม่หรอกกูว่าน้องเขาไม่สนใจพวกเราน้องเขา
มองแต่แชมป์เดียวเลยอ่ะ
ใช่
อืม
วู้
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เออโหสวัสดีครับ
คุณฟ้า
ครับ
คุณฟ้าได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
โอ้น้องฟ้าอายุเท่าไหร่แล้วครับดูเด็กมากเลย
โอเค
ปีนี้สิบเก้าค่ะ
โอ้เด็กมากเด็กมากหนูเรียนที่ไหนอะไรไงคะเนี่ย
อืม
เรียนอยู่ศิลปกรรมศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
โอ
โอ้เก่งมาก
โอ
้
้
นี่ข้างหลังบ้านหนูใหญ่มากเลยเสาโรมันต้นเบลอเลยลูกเฮ้ย นี่หนูอยู่วังมะเนี่ย
เออเออใช่สอนโรมัน
สิบเก้าตอนนี้คืออยู่ปีอะไรครับเนี่ย
เพิ่งขึ้นปีหนึ่งค่ะ
เออโอ้โหน่ารักมากแล้วโอ้ยยังไงหนูติดตามพี่แชมป์มานานยังลูก
ตั้งแต่อายุสิบสองค่ะ
โอ้โห
สิบสอง
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรไปชอบไปชอบเพลงอะไร
ตอนชอบ The Rapper ค่ะ
ปี
อ๋อชอบ The Rapper
อ่า
ฟ้าพี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าหนูวางหนูโทรไปรายการอื่นดีกว่าลูกคือหนูใสจนไม่เหมาะกับตรงนี้เลยอ่ะ
เออ
บูเลนบูเลนอยู่กัน
หนูดูแบบหนูดูแบบคือพี่พวกพี่กลัวว่าเอาความสกปรก
จะไปเปิดเพื่อนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็น้องก็ดูน่ารักมากเลยอ่ะ
กลัวเปิดเพื่อนนะฮะ นี่อยู่บ้านหรืออยู่หอหรืออะไรคะเนี่ย
ที่อยู่บ้านค่ะ
อ่า
อยู่โอ้ยลูกเอ้ยเออเอออ่ะมีอะไรคุยพี่แชมป์ครับ
เอออยากฟังแบบพี่แชมป์รีวิวรอยสักที่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วส่วนตัวหนูสักไหมคะ
หือ
มึงอย่าหือ
ค่ะ
หนูไม่ได้สักนะ
น้องพูดสองประโยคไอ้แชมป์ มึงอย่าไปหือ
อ่า
ไม่เออคือเหลืออะไรให้รีวิวบ้างวะเนี่ยตอนนี้อ่าใช่
อ่าเอาย้อนที่รอยแรกก่อนจำได้ไหมว่าสักรอยแรกคือสักอันไหน
แรกสุด
ถมไปแล้ว
สักว่า
เป็นองค์พระพิฆเนศครับ
อ๋อสัญลักษณ์
ใช่ ใช่
แกเนชา
ใช่คือสาเหตุที่ถมเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวผมให้ดูคือจริงๆอ่ะโอมอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆเลขสามใช่ไหมพี่ตวัดขึ้นใช่ปะแล้วไอ้ตัวติดกันอ่ะ
อืม อ่า
ต้องโค้งเข้าใช่ปะ
อ่า
ของผมโค้งออก
อ่า
อ๋อก็เลยกลายเป็นสามสิบอย่างแจ๋ว
ใช่มันเลยกลายเป็นสามสิบ
ใช่ไหมอ๋อที่กลายเป็นเลขสามสิบอย่างแจ๋ว
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผิดเลย
ก็เลยถมไปดีกว่า
ผมเลย
พรจากพระพิฆเนศก็เลยไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
อ๋อ
เรียบร้อยเลยผมเลย
อ่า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 แล้วมีลายไหนอีกมีลายไหนอีกเอาเอาที่ชอบก็ได้สักสองสามลายก็ได้
หนูไม่
ที่ชอบสองสามลายนะครับผมแล้วก็ลายแรกก็ที่นิวครับ
อ่า อ่าเขียนว่า
อ่า
แชมป์
อ๋อชื่อเราเลยเป็นภาษาไทยป่ะฮะหรือว่าภาษาอังกฤษ
แชมป์ใช่ จริงเป็นภาษาอังกฤษครับพี่เคยมีคนสักตาม
นิ้วโป้งเลย อ่า
แม่งไม่เห็นตัวซีแม่งกลายเป็นแฮม
เอาแล้วซีไปไหนอะ
ไม่เห็นพี่ผมสักเหมือนพี่เลยยื่นนิ้วมา อู้ครบเลย
ซีมัน
ผมหันไปถามซีหายไปไหนอะเออแล้วก็ถามผมว่า
ต้องมีเหรอ
มีมีซีด้วยเหรอพี่มีซีด้วยเหรอพี่
เลยอ่านเป็นแฮม
แฮม
โอ้สวัสดีครับพี่แฮม
แฮม MAIYARAP
ที่นิ้วเนี่ยความหมายมันคือคนอ่ะจะเข้าใจว่าผมสักชื่อตัวเองคนจะชอบแซวแต่ความหมายของมันจริงๆอ่ะคือผมแบบอยากจะใช้มือเนี้ยคว้าแชมป์
อ่า อ่า อ๋อก็เราก็คว้าแชมป์ทุกเช้านี่
ใช่ โอ้
ใช่
แชมป์
ใช่ไหม
มี
แชมป์ไหนครับพี่
แชมป์นะ
แชมป์เล็กแชมป์ใหญ่อ่ะ
เออก็ตื่นมาก็ก็เข้าน้ำก็คว้าแชมป์แล้ว
ใช่
เออสวัสดีแชมป์
โย
เยอะ
โย
เยอะ
น้องฟ้าชอบผู้ชายสักเหรอคะ
เออ อ้าวไม่ชอบ
พี่แชมป์เฉยๆค่ะ
อ่ะ
อ๋อแล้วแล้วหนูสักไหมหนูสักไหม
น้องไม่ได้สัก
ไม่ไม่ไม่ได้ค่ะ
แล้วมีความคิดจะสักในอนาคตไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคุณแม่ดุใช่ไหมคุณแม่คุณพ่อดุใช่ไหม
อ๋อ
ดูอยู่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ห่วงไหมเนี่ยไปไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นิดหน่อยค่ะ
เขาห้ามนะห้ามมีแฟนเลยไหม
ไม่ได้ห้ามค่ะ
อ่าแล้วมียังลูก
หรอ
ไม่มีค่ะ
อ่า โอเคถามความสบายใจหนูสดใสเหมือนหนูหลุดออกมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นเลยลูก เออแล้วทำไมหนูชอบแบบแรปเพลงแบบเดือดๆอะลูก
เออหนูชอบหนูสนุกดีค่ะแบบได้ฟังเขาแต่งแล้วก็พี่แชมป์แบบว่าเหมือนแรปผสมลิเกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อชอบชอบ
อ๋อแปลกๆ
ชอบความไทย
ความแรป แบบมีเมโลดี้หน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไทยไทย
ๆใช่
โอ้ชอบแล้วชอบฟังเพลงแบบนี้แล้วชอบผู้ชายแบบไหนลูก
เออเออเอาไว้
ชอบ <laughs> เออชอบผู้ชายผิวแทนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ยิ้มหวานๆนิสัยน่ารักน่ารัก
อ่า พี่อาก็ผิวแทนนะลูก
ครับแทนอะไรฮะ
แทนที่จะดีกว่านี้แทนที่จะดีกว่านี้
<laughs> โอ้เจอทรงนี้กูตายไม่ไหวน่ารักเกินน่ารักมาก
โอ้น่ารักมากเลยน่ารักมากแล้วเปิดวาร์ปน้องหน่อยมาว่าโอ้
ตุ๊กตาเลยอ่ะ
น้องเขาเหมือนน้องเขาเหมือนหลุดมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นเลยว่ะฮะ
ใช่ฟ้ายี่สิบสี่
จริง
โอ้โห
เหมือนเหมือนหลุดมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นเลยวิธีการพูดการจาเขาอะไรแบบ
นี่แม่
หนูหนูหนูฟ้าหนูเก็บความสดใสแบบนี้ไว้นะลูกนะ
อืมน้องฟ้ามีพี่น้องไหมคะหรือว่าลูกคนเดียว
หนูมีฝาแฝดค่ะ
อุ้ย
หาฝาแฝดอีกอีก
ฝาแฝดผู้หญิง
ชื่อฝนชื่อฝนป่ะฮะ
เหรอ
ชื่อชื่อดาวค่ะ
ดาว
ฟ้ากับดาวฟ้ากับดาว
โอ้โห อยู่ไหมลูก
โอ้
พี่
อยากเห็นอะเขาเขาอยู่แถวนี้ป่ะ
เออเขาอยู่ไหม
น้องน้องอยู่ข้างล่าง
โอ้โหอยากเห็นน้องดาวเลยอ่ะ
น้องหน้าตาน่ารักกว่าหนูอีกค่ะ
จริงเหรอพี่ไม่เชื่อหรอก
ถ้าพี่ถ้าพี่อยากเอางี้ถ้าพี่อยากอยากอยากเห็นได้ไหม
เออรบกวนหน่อยได้ไหมพี่รอได้เดี๋ยวพี่คุยเองก่อน
ได้ได้ใช่ไหมคะหนู
ได้
ได้ได้ได้หนูเอามือถือลงไปเลยลูกเอาไปเลย
ถือเออถือไปเลย
ปัญหากูไม่ได้กลัวเจอน้องเขากูเจอแม่เขามากูเจอแม่เขามา
<laughs> ฟ้าถ้าเกิดทีมงานตัดไปเลยคือพวกพี่ไม่เอาแล้วนะลูก <laughs> พวกพี่ยอมแพ้นะ
A few moments later.
มาแล้ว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 ลุ้นลุ้นลุ้น
มาแล้วไอ้พวกเราฟ้ากระดาวฟ้ากระดาว
ลุ้นว่ะลุ้นว่ะลุ้นว่ะโอ้ยหน้าเหมือนกันมาก
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องดาวสวัสดีครับโอ้โหหน้าหน้าเหมือนกันเลย
น่ารักมากเลยทั้งคู่เลย
ค่ะขอบคุณนะคะ
จริงค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหน่ารักมากลูกแล้วแล้วใครใครเป็นพี่ใครเป็นน้องครับ
หนูโตกว่าหนึ่งนาทีค่ะ
โอ้
โอ
โห้ โอ้โห
สายตาเหมือนพ่อกับแม่ดูอยู่ด้วยนะครับ
เออน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากแล้วไม่มาทำงานเป็นแบบอินฟงอินฟูอะไรในวงการบ้างเหรอครับ
เออหนูทำแฟชั่นโชว์นะคะ
อู้เก่งมาก
อุ้ยที่ไหนอะไรยังไงครับโปรโมทเลย
เอ่อเอ่อทำก็จะมีปลายปีนี้เป็นงานกาชาดค่ะเป็นแฟชั่นโชว์ในสวน
โอ
โอ้เราไปดูได้ที่ไหนครับ
้ ที่ไหนกัน
เอาไปดูได้ที่สวนลุมค่ะกาชาดช่วงเดือนธันวาค่ะเดี๋ยววันเขาน่าจะประกาศออกมาอีกทีค่ะทำเองตัดเย็บเองเลยค่ะ
ทั้งฟ้าทั้งดาวเลยป่ะคะ
แล้ว แล้วน้องดาวช่วยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วยออกแบบด้วยอุ้ยน้องดาวครับเออผู้พี่จะขอแบบดูอินสตาแกรมหนูได้ไหมฮะว่าแบบน่ารักไหมเหมือนเหมือนน้องฟ้าไหม
ใช่
ได้ได้เออจะอุ้ยโอ้โห ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงกูไม่ได้แปลกใจว่าขอดูได้ไหมกูแปลกใจว่าทำไมพวกมึงเตรียมแล้วทำไมพวกมึงเตรียมแล้ว
นั่งไปถึงได้ไงวะ
ไอสัตว์ไวกว่างานเลยไอ้ป๊อป
น่ารักทั้งคู่เลย
น่ารักคนละแบบแต่น่ารักเหมือนกันเลยว่ะให้ตายเหอะเออ
โอเคให้กำลังใจนะคะแล้วก็เฮ้ยคุยกับพี่พี่แชมป์หน่อย
อ่ะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายลาพี่แชมป์หน่อย
ก่อนจะแยกย้ายกันไปน้องดาวน้องฟ้าโทษค่ะ
ติดตามพี่แชมป์อยู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะชอบเพลงพี่แชมป์ทุกเพลงเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณนะครับสิบเก้าธันวานะงานกาชาดนะเดี๋ยวพี่ให้เพื่อนๆพี่ไปเชียร์กันนะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับ อืมสวัสดีครับคุณต้นหนาว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสั
ครับ
บ
ดีคร
โอ้โหั
บ
น้องต้นหนาว
ใสกิ้งเลย
คือเอาที่ชื่อก่อนน้องต้นหนาวครับชื่อน่ารักมากทำไมถึงชื่อต้นหนาวคะ
อ๋อมีฝาแฝดชื่อปลายฝนค่ะ
โอ้โห
หนูมีฝาแฝดเหมือนกัน
มีฝาแฝดด้วย
วันนี้มันอะไรกันวะเนี่ย
รบกวนพาปลายฝน
มา
ไป
เดี๋ยวก่อนน้องปลายฝนอยู่อยู่อยู่กับหนูไหม
อ๋อไม่ได้อยู่ค่ะ
อ๋อน้องต้นหนาวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า
อายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปีตอนนี้เรียนที่ไหนอะไรยังไงคะ
ยี่สิบเอ็ด อืม
นี้เรียนที่มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
หนูเป็นคนเหนือเหรอครับ
อืม
เจ้าเป็นคนเหนือ
โอ้
อ่าตายตาย
แพ้มากกูแพ้ทางนี้มากตอนนี้อายุเดี๋ยวก่อนอายุยี่สิบเอ็ด
อืม ยี่สิบเอ็ด
เรียนอยู่ที่พะเยาคณะอะไรครับ
พะเยา อ่า
ตอนนี้เรียนสองปริญญาค่ะเรียน
อุ้ย
ฮะ
สาธารณสุขกับเศรษฐศาสตร์
สาธารณสุข
ค่ะ
กับเศรษฐศาสตร์
มันเรียนสองปริญญาได้ด้วยเหรอ
เออมันเรียนยังไงมันเรียนยังไงพร้อมกันนะฮะ
เออ
เป็นเรียนคู่ขนานห้าปีค่ะ
ติดตามพี่แชมป์มานานยังฟังเพลงพี่แชมป์บ้างไหม
ค่ะดูตั้งแต่ Rap It Now ซีซั่นสอง
โอ้โห
โอ้
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสอง
น่าจะสัก
มหกมหนึ่ง
ค่ะประมาณนั้น
ชอบเพลงอะไรของพี่แชมป์ที่สุดครับ
ถ้าเป็นเพลงที่ชอบที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นเพลงแฟนใหม่น่าคุ้นค่ะ
อ่าแล้วแฟนเก่าหนูก็มีแฟนใหม่ไปยังครับ
อุ๊ย
เฮ้ย
ไม่มีแฟนค่ะไม่มีแฟนค่ะ
วู้ วู้พวกเราเอ่อน้องน้องต้นหนาวครับรบกวนนิดนึงพอดีทางชาวเน็ตเขาขอร้องมาว่าลองถอดแว่นให้ดูสักนิดนึงได้ไหมฮะมันตอนนี้แว่นมันมีความบดบังความสวยอยู่นิดนึงลองสักสักแวบหนึ่ง
มันมีมัน มันมี reflect กันแสงสีฟ้าอยู่
เออสักแวบหนึ่งสักแวบหนึ่งว่าแบบเออมันจะสวยขนาดไหนเออเออเออ
ไปลองดูลูก
โอ้ โอ้ไอสัตว์ปิ้งซะแว่นจะแตกอยู่แล้ว <laughs> เออน้องต้นหนาวครับอ่ะเห็นบอกว่ามีอะไรจะคุยกับพี่แชมป์คะ
อ๋ออยากจะถามพี่แชมป์ว่าคิดว่าอะไรที่ตัวเองเคยทำผิดพลาดในช่วงเริ่มทำตามความฝันเนี่ยค่ะบอกกับพวกหนูวัยกำลังตามทำตามความฝันบ้างเนี่ย
อยากบอกตัวเองว่าอดทนแล้วก็ตั้งใจเรียนให้เยอะกว่านี้หน่อย เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้รู้สึกถึงเรื่องนี้ เพราะว่าผมมาวุฒิมสาม
อืม
ผมมีหาหารายได้จากเพลงได้ตอนประมาณสิบเจ็ดคือมสี่ใช่ผมออกเรียนจากตอนนั้นมา แล้วทีนี้พอโตขึ้นมาครับ step แรกที่เราจะรู้สึกเลยคือพอเราไปเจอเพื่อนสมัยนั้นอะเหมือนเราคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
อืม
อืม
เพื่อนเขามีสังคมในแวดวงมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ย่
อา
ไม่ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือก็ถ้ารู้จักก็จะเป็นคนในวงการไปเลย
ใช
อืม
อื่ม
step สองคือผมรู้สึกตัวเรื่องนี้คือเรื่องตอนช่วงโควิดที่ผมวุฒิมสามอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติผมร้องเพลงไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ผมไปหาอะไรแดกวะ
อ่า
อ่าคิดเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน
ใช
อืมอื่มอืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็อยากจะบอกตัวเองครับว่าตั้งใจเรียนอดทนหน่อยลองลองทำงานไปด้วยแล้วเรียนไปด้วยดู
อืมอืม
นี่น้องเรียนปริญญาสองใบเลยอะ
โคตรขยันเลยครับ
เออโคตรจะเก่ง
เก่งมาก
เก่งมาก
แล้วตัวแล้วตัวต้นหนาวล่ะถ้าเกิด
เออ เออ
ย้อนไปได้มีอะไรอยากจะแก้ไขไหมกับฝันฝันตัวเอง
เออ
อยากจะรู้ตัวเองให้เร็วกว่านี้แล้วก็อยากจะแบบตัดสินใจเด็ดขาดกว่านี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าถึงตรงนี้แล้วว่าหนูเรียนปริญญาสองใบแล้วหนูยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเนี่ยพี่ว่าก็อาจจะต้องเริ่มวางแผนนิดนึงเหมือนกันนะคะถูกไหมเพราะว่ายี่สิบสองนี่ตอนนี้ก็ปีสามแล้วป่ะ
อืม
ตอนนี้ปีสองค่ะ
อ่ะปีสองจะขึ้นปีสามแล้วถูกไหม
ยี่สิบเอ็ด
อืม
แต่ก็ <coughs> เริ่มวางแผนก็ดีนะเพราะว่าปริญญาจบมาสองใบมันก็จะได้รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อแต่ว่าเรียนไปแล้วจบแล้วทำงานไม่ตรงสายก็ไม่ต้องไปสนใจด้วยนะ
อืมได้ skill เพิ่มอีก
อืม
ในการทำงานอันใหม่
อืม แล้วมีความฝันบ้างหรือยังว่าอยากแบบจบใหญ่ๆอยากทำอะไร
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเหมือนเราเรียนสองปริญญางานมันเยอะมากบางทีหนูก็จับทางตัวเองไม่ค่อยถูกว่าจะชอบอะไรมากกว่ากัน
อืม
อ่ะขออนุญาตเปิดวาร์ปน้องต้นหนาวเลยได้ไหมคะ
อืม นี่
อือหือ
โอ้น่ารักขนาดนี้คนฟอร์แปดร้อยได้ยังไงวะเนี่ยไปชาวเน็ตมึงไปถล่มดิมึงไปกด follow กันอย่างนี้นะมึงไปกดทุกอย่างที่มีทุกช่องทางเลยนะน่ารักมากไอ้เชี่ยกูอยากเห็นน้องปลายฝนเลยว่ะคู่แฝดเขาว่ามีป่ะมีป่ะ
กูไม่มี มีถ่ายคู่กันไหมคะ
โอ้นี่ไง
นี่ไง
นี่
ไอ้เชี่ยหน้าเหมือนกันมาก
โอ้โห
มีมีอีกรูปนึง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 อันอันอันรูปซ้ายที่เขาใส่ชุดนักเรียนอะ
ท่านแน่ทำเป็นแตะให้เห็นชื่อ
อ่า
ไอ โอ บี
อ๋อนี่น้องมี TikTok ด้วยเฮ้ยชาวเน็ตไปเว้ย
อยากให้ follow น้องเพียงแค่เท่านี้ขึ้นอีกโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดูกดดูกดดู
โอ้โห
ไอ้ป๊อป
ป๊อป
เออป๊อปไม่ต้องเอาเสียงมา
เร็วๆนี่ ฮึบเอ้ย
เออเอ้ยโอ้โห
โอ้ยเร็วเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ป๊อป
กดผิดตอนโอ้โห
โอ้ยเร็
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปหมุนให้ตรง
เออ
เออ ไอ้ป๊อปหมุนให้ตรง
คนทีโอ้ยเฮียดับไปแล้วโอ้ยจบ
ไอ้สัตว์แล้วเปิดมาเป็นแมว full turn ไอ้ป๊อป
ได้ดูแล้วโอเค
เปิดมาเป็นแมว full turn ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะให้กำลังใจพี่แชมป์หน่อยต้นหนาวก่อนแยกย้าย
ครับ
พี่แชมป์รอติดตามผลงานอยู่นะคะเพลงสนุกทุกเพลง
ขอบคุณอีกหนึ่งทีครับขอบพระคุณอีกหนึ่งทีครับ
ให้กำลังใจน้องหน่อยให้กำลังใจน้องหน่อย
สู้ๆนะครับต้นหนาวก็เป็นกำลังใจให้หวังว่าจะได้เจอสิ่งที่ชอบและตั้งใจจะเป็นเร็วๆนี้ครับ
คร
เป็นกำลังใจัให้นะคะ
บไปเจอกันนะต้นหนาวบ๊ายบายนะครับ
ไว้โทรมาคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
แหมหมาแก่วิ่งกันให้ขวักไขว่เลยครับ ครับผมครับผมอ่าแชมป์อีกทีนึงครับโปรโมทอัลบั้มหน่อย
ได้ครับพี่
ครับครับครับ True Blue
หัวผม ทรูบูครับพี่
True Blue
ก็ฝากอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกในชีวิตของผมด้วยนะครับผมก็มีเพลงให้เลือกสรรไปฟังกันมากมายครับผมลองไปฟังกันดูว่าหวังว่าทุกคนจะชอบสักเพลงในนั้นครับ
ครับ ครับที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ไปฟังได้แล้วครับที่ M I Y A R P ครับผมทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
ช่อง YouTube ก็MAIYARAP Official ครับ
อ่าทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง
อ่า
ใช่
ฟังได้หมดแล้วตอนนี้ทั้งอัลบั้ม
ใช่
release หมดแล้ว
release หมดแล้วครับพี่เรียบร้อย
โอเค แล้ว เอ็ม วี ก็จะทยอยปล่อยออกมา
ปล่อยใช่ทยอยปล่อยมาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆโอเค
โอ้โห
MAIYARAP Official ครับ
เกลียดมากลงลูกชิ้นแชมป์อ่ะ
ใช่ใช่ตารางงาน
ตารางงานตารางงาน
อ๋อ
ตารางงานตารางงาน MAIYARAP
ฝากด้วยครับ
นี่
ตามไปแชมป์กันหน่อยพวกเรา
นี่ TikTok
TikTok
แชทแชทแชทดอ
นี่ TikToker นี่
อ๋อ นี่โหย
ก็ใช่อันนี้ MAIYARAP Official ใน YouTube นะครับ
ใช่ครับใช่
ไปดูกันได้นะฮะขอบคุณมากพี่แชมป์ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
มากครับเจอกันสัปดาห์
ครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับ
หน้าครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม